ครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพะเยาทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้ว่าพบประชาชนนะครับวันนี้ก็มาพบปะอูจากกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเช่นเคยเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับและก็อีกหลากหลายวันที่ทางด้านหอกระจายข่าวหรือว่าทางด้านวิทยุชุมชนต่างๆที่เปิ่นได้นำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้ผมดีเจชาตินะครับสุชาติเพียรงานก็รับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับท่านสุชาติกีฬาแปงนะครับตอนนี้ท่านก็อยู่ในห้องส่งสวทพะเยากันตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นผมดีเจชาติก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ว่ากันก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับคุณสุชาติท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องชาวพะเยาทุกท่านครับ
ครับผมวันนี้ก็ถือว่าได้มาพบปะกับท่านผู้ฟังแห่งหนึ่งสัปดาห์นะครับท่าน
ครับ
ครับช่วงนี้อากาศก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับก็เริ่มจะเย็นลงมาแถมครับ
ครับก็ถือว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเน้อนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับเรื่องแรกวันนี้นะครับท่านผู้ว่ามีภารกิจงานต่างๆนะครับที่จะได้เอามาอุเอิญบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับที่ทางด้านจังหวัดพะเยาของเราได้ส่งเข้าประกวดนะครับก็คือการเข้าประกวดจังหวัดพะเยานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการของชมรม
ครับ
To Be Number One ที่เราได้ส่งระดับภาคเหนือนะครับของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เชียงใหม่อยากจะให้ท่านผู้ว่าได้เล่าถึงกิจกรรมดีๆตรงนี้สักหน่อยหนึ่งครับผม
ครับเมื่อวันอังคารที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ผมผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องนะมีท่านสรธรสันทัดปลัดจังหวัดพะเยาท่านนายแพทย์ขจรวินัยพานิชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยานะครับท่านสวัสดิ์หอมนานรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยทีมงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยาแล้วก็ในส่วนของชมรม To Be Number One ซึ่งมีทั้งในส่วนของสถานศึกษาระดับมหาวิทยาลัยก็คือมหาวิทยาลัยพะเยานะครับระดับมัธยมศึกษาก็มีโรงเรียนดงเจนวิทยาคมอำเภอภูกำยาวนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ในสถานประกอบการก็มีหอพักชื่อว่า ยู พี ดรอมของมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ
อ๋อครับ
แล้วต่อไปก็เป็นของชุมชนวัดพระธาตุขิงแกงอำเภอจุน
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของการทำงานในส่วนของระดับจังหวัดก็เป็นห้าประเภทด้วยกัน
ครับอืม
นะครับ ซึ่งในวันดังกล่าวนั้นก็ได้มีการประกวดผลงานของแต่ละจังหวัดแล้วก็ของแต่ละชมรม To Be Number One ในแต่ละประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทสถานศึกษาอุดมศึกษาประเภทมัธยมประเภทชุมชนประเภทสถานประกอบการนะครับในจังหวัดต่างๆในภาคเหนือสิบกว่าจังหวัดเนี่ยก็มาร่วมกันในการนำเสนอผลงาน
ครับ
บางจังหวัดเปิ้นก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะได้รับรางวัลระดับประเทศ
อ๋อครับ
ระดับมาตรฐานระดับเพชรอย่างนี้นะครับ
อืมครับ
เปิ้นก็ต้องไปนำเสนอเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการ
ครับ
รักษามาตรฐานของตัวเองบ่ให้น้อยลงกว่าเดิมสำหรับจังหวัดพะเยานั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร
ครับผม ครับ
ในระดับจังหวัดก็คือในส่วนของราชการนั่นนะครับในฐานะที่เป็นองค์กรในการขับเคลื่อนนโยบายกิจกรรม To Be Number One ซึ่งเป็นโครงการ ในพระอุปถัมภ์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเป็นองค์ประธานโครงการในภาพรวมของทั้งประเทศ
ครับ
ที่จะนำกิจกรรมนี้มาเป็นสิ่งที่จะทำให้เยาวชนชุมชนสถานประกอบการต่างๆนั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะร่วมมือกันในการที่จะป้องกันเพื่อให้คนในองค์กร ในความดูแลไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อ๋อครับผม
นะครับ
ครับ
คือ To be number one แปลเป็นภาษาไทยก็คือเก่งได้เป็นหนึ่งได้โดยแบบต้องไปพึ่งยาเสพติด
ครับอืม
นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาหลายปีติดต่อกันนะครับจังหวัดพะเยาเฮาช่วงที่ผมมาอยู่เข้าปีที่สามนี้ก็ถือว่ารักษาระดับมาตลอดคือเราจะได้จังหวัดดีเด่น
อ๋อครับผม
นะครับ
ครับ
ด้าน To be number one
ครับ
ได้สถานศึกษาดีเด่นก็คือทั้งระดับอุดมศึกษามหาลัยพะเยาซึ่งเป็นตัวแทนเนี่ยนะครับแล้วก็มีโรงเรียนดงเจนวิทยาคม
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะแล้วก็แต่เดิมก็มีโรงเรียนอื่นด้วยนะฮะ
ครับผม
สำหรับระดับชุมชนและระดับสถานประกอบการก็ยังถือว่ายังยังจะต้องพัฒนาต่อ
อ๋อครับผมครับ
นะครับเช่นเดียวกันนะครับในวันอังคารที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่โรงแรม The Empress อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ก็ได้มีการประกวดกันครั้งหนึ่งของภาคเหนือนะครับผมก็ได้นำทีมงานที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ไปร่วมนำเสนอนะครับแล้วก็ได้ไปให้กำลังใจชมรม To be Number One ในแต่ละประเภททั้งสี่ประเภทนะครับ
ครับผม
เพราะเปิ้นก็จะแบ่งห้องกันนะครับในการที่จะนำเสนอผลงานแล้วก็มีการรูปแบบนำเสนอก็ทั้งในเรื่องของเนื้อหาในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการดำเนินงาน
อืม
To be Number One นั้นมันมีโครงสร้างอย่างพ่อง
ครับ
นะครับ
อืม
สามกอย่างนี้นะครับ
ครับผม
มีกกรรมการกกองทุนกกิจกรรมอย่างนี้
ครับ
มันก็จะต้องเล่าเพื่อนฟังว่า
<chuckles> ครับผม
แต่ละชมรมนั้นมีวิธีการในการทำงานขับเคลื่อนเรื่องดังกล่าวอย่างไรเรามีผลงานเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
ที่เป็นประโยชน์
ครับผม
ที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้มีอย่างพ้อง
อ๋อ ครับ
ก็จะต้องเอามามานำเสนอมาบอกกล่าวกันว่าแต่ละแห่งแต่ละจังหวัดแต่ละชมรมนั้นโดดเด่นอย่างไร
ครับอืม
นะครับ บางแห่งก็ใช้วิธีการนำเสนอโดยใช้เสียงเพลงบางแห่งก็ใช้วิธีเป็นค่าวเป็นเครือเป็นกลอนอย่างนี้นะครับบางแห่งก็เป็นการแสดงมีลูกเล่นน่ะนะเทคนิคในการนำเสนอให้คณะกรรมการได้เข้าใจได้ง่าย
ครับผม อ๋อ ครับผมอืม เข้าใจครับ
แล้วก็ให้ผู้ร่วมประกวดในห้องทั้งหมดเนี่ยได้หันถึงบรรยากาศว่าโอ้เขามีเทคนิคในการนำเสนอที่เข้าใจง่ายแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ เป็นผลงานที่สามารถทำให้คนใน ชมรมก็ดีสมาชิกทั้งหมดก็ดีหรือว่าคนในชุมชนในพื้นที่เนี่ยได้เข้าใจเข้าถึงในเนื้อหาของเรื่องราวเกี่ยวกับ To Be Number One แล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาร่วมมือตัว
ครับผม
ทำให้การป้องกันยาเสพติดมันได้ผลอย่างนี้นะครับ
ครับ
ผมผมก็ได้ นำคณะไปนำเสนอในส่วนของการบริหารงานโครงการ To Be Number One ระดับจังหวัดนะครับ
ครับผม
แล้วก็แต่ละคณะนั้นก็ได้นำเสนอกันไปแล้วก็ผมก็ได้ไปให้กำลังใจในส่วนของชมรมต่างๆซึ่งก็ได้ทำกันตั้งแต่เช้านะครับ
ครับ
ตั้งแต่ แปดเก้าโมงเช้าก็ไปเสร็จก็ประมาณสัก สามสี่โมงเย็นนะนะ
อ๋อ
ตลอดทั้งวันเพื่อนก็ก็คึกคักคึกคืนกันอย่างนี้เป็นประจำทุกปี
ตลอดทั้งวันเลยนะครับเนาะ ครับ ครับอืม
แต่ว่าปีนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเล็กน้อยนะฮะ
อ๋อ ครับ เป็นจั่งใดครับ
ที่ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์มาได้เสด็จด้วยพระองค์เองแต่ทุกครั้งทุกครั้งที่ผ่านมาเสด็จตลอดนะฮะคือ
อ๋อ ครับผม อ๋อ ครับ
จะมาเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีมอบ
ครับ
ประธานรางวัลคือกับทีมที่ชนะเลิศ
ครับ
ในประเภทต่างๆทุกประเภทนะฮะแต่ว่าปีนี้ได้พระกรุณาที่คุณมอบหมายให้ท่านวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทย
ครับผม ครับ
กับรองอธิบดีกรมสุขภาพจิต
ครับผม
ของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
มาเป็นประธานในการมอบรางวัลแทนนะครับ
ครับผม
ก็ผลการประกวดในวันดังกล่าวนั้นในจำนวนทั้งห้าประเภทแต่ละจังหวัดนะฮะในส่วนของจังหวัดพะเยาก็ประสบความสำเร็จสามประเภทเหมือนเดิม
ครับผม อ๋อ ครับอืม
นะฮะคือจังหวัด To Be Number One ดีเด่น
ครับ
สองก็คือชมรม To Be Number One ของมหาลัยพะเยา
ครับผม
ซึ่งเป็นระดับอุดมศึกษา
ครับ
แล้วก็สามชมรม To Be Number One ของโรงเรียนดงเจนวิทยาคม
ครับผมอืม
นะฮะ ส่วนสถานประกอบการหอพัก ยู พี ดอมของมหาลัยพะเยานั้นก็ก็ยังยังว่าได้รางวัลในครั้งนี้เตื้อนะครับแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นครั้งแรกครั้งที่สองอย่างนะที่ส่งเข้าประกวด
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ก็ต้องต้องทำกันต่อไปนะฮะ
ครับผม
และแถมแห่งหนึ่งเป็นครั้งแรกที่เข้าร่วมประกวดผลงานคือชมรม To Be Number One ของ ชมรมหมู่บ้านวัดพระธาตุขิงแกง
พระธาตุขิงแกงที่จุนเนาะครับเนาะ
อำเภอจุน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ ก็มีผลงานที่น่าสนใจเพียงแต่ว่าพอไปประกวดไปแข่งกับเพื่อนที่อื่นเพื่อนก็ยังเหนือกว่านิดๆอย่างเงี้ยนะก็เลย
อืม เหนือกว่าอีกอ๋อครับ
ก็เลยยังยังจะต้องมีการพัฒนาต่อไปนะครับอันนี้ก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณมายังผู้เกี่ยวข้องที่ได้มีส่วนร่วมในการเตรียมการในการเดินทางไปนำเสนอผลงานแล้วก็ไปทำหน้าที่ในการประกวดที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเหมือนกันนะฮะว่าจังหวัดพะเยาเราเองนั้นในเรื่องของ
ครับผม
To Be Number One ก็บ่ได้ น้อยหน้ากว่าจังหวัดอื่น
น้อยหน้าอืม ครับ
นะเขาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันยังบ่ถึงที่สุดทั้งหมดในทุกประเภทนะฮะอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็คงจะต้องได้ร่วมกันทำงานนะครับเพื่อให้
ครับ ครับ
To Be Number One นั้นเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับให้ชุมชนให้หมู่บ้านให้ลูกหลานเยาวชนเฮานั้นได้ปลอดจากยาเสพติดอย่างแท้จริงต่อไปครับ
ครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับ ที่ทางจังหวัดพะเยาเราได้มีการสานโครงการต่างๆเหล่านี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ครับผม เรื่องที่สองครับท่านผู้ว่าครับ ช่วงห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางด้านจังหวัดพะเยาของเราก็ได้ต้อนรับผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง ซึ่งท่านก็ ได้ลงพื้นที่มาตรวจราชการที่จังหวัดพะเยาของเราเป็นจะได้กันพ้องครับในส่วนของท่านผู้ตรวจกระทรวงการคลังครับ
ครับเมื่อวันพุธที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ
ครับผม
ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นอดีตอธิบดีกรมศุลกากรนะครับก็ได้เดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดพะเยาครับแล้วก็ได้มีโอกาสพบปะผมผู้ราชการจังหวัดพะเยานะครับเพื่อ
ครับ ครับ ครับผม
ที่จะได้ แลกเปลี่ยนสนทนาปรึกษาหรือในข้อราชการที่สำคัญเป็นต้นว่าเพิ่นก็ได้ฝากฝังให้ช่วย
ครับ
ดูแลนะครับหรือสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังเป็นต้นว่าสรรพากรสรรพสามิตธนารักษ์
อืม ครับ
แม้กระทั่งหน่วยงานทางธนาคารต่างๆให้ทำงานให้สนองนโยบายของทางรัฐบาลของจังหวัดเนอนะครับถ้ามีปัญหาอย่างก็จะให้เพิ่นได้สนับสนุนอย่างก็ก็ได้บอกกล่าวนะครับ
ครับผม ครับอืม ครับ
แล้วก็พร้อมกันนั้นเพิ่นก็ได้ประชุมข้าราชการกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังที่จังหวัดพะเยานะครับ
ครับ
เพื่อที่จะได้ เน้นย้ำในข้อปฏิบัติต่างๆที่จะให้หน่วยงานต่างๆนั้นได้ปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับแก่ราชการบ้านเมืองนะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ครับผม
พร้อมกันนั้นก็ได้ตรวจเยี่ยมศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพะเยานะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทางรัฐบาลของของคสช.ในพื้นที่ทุกจังหวัดจัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เรื่องร้องเรียน
อืมครับ ครับ
เรื่องที่จะต้องให้คำปรึกษาหรือรวมทั้งการให้บริการของหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งจังหวัดพะเยานั้นก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวขึ้นบริเวณชั้นล่างหรือชั้นหนึ่งของศาลากลางจังหวัดพะเยานะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ได้ดูแลในแต่ละวันนะครับเพิ่นก็ได้ไปตรวจเยี่ยมไปให้กำลังใจเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานซึ่งศูนย์ดังกล่าวนั้นก็จะมีข้าราชการเจ้าที่ของแต่ละหน่วยงานได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาปฏิบัติงานในแต่ละวันนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ ครับผมครับ
เพื่อที่จะได้มาช่วยรับเรื่องราวร้องเรียนความเดือดร้อนให้คำปรึกษาแก่พี่น้องประชาชนคนพะเยาที่มาติดต่อบริการนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เพิ่นก็ได้มาเยี่ยมมาให้ข้อแนะนำต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับกระทรวง
ครับผม
ที่มาเยี่ยมเยียนในจังหวัดแล้วก็ได้มาช่วยให้ข้อแนะนำในการทำงานให้
อืม
ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับก็
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จากส่วนกลางนะครับได้มาเยี่ยมเยียนมาสร้างขวัญกำลังใจให้
อืม
ข้าราชการเจ้าที่ในสายงานในระดับภูมิภาคของจังหวัดนะครับ
ครับ
ได้มีความมั่นใจในการทำงานนักยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ
ของบรรดาข้าราชการต่างๆที่ท่านผู้ตรวจราชการเพิ่นได้มาให้กำลังใจในพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ท่านผู้ว่าได้มีโอกาสต้อนรับและก็ได้นำเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับผมโครงการต่อไปครับท่านผู้ว่าครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆของจังหวัดพะเยาของเรานะครับคือโครงการขับเคลื่อนการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในมิติทางวัฒนธรรมอย่างต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าวัฒนธรรมดีๆต่างๆของพะเยาเฮาก็มีนักเนาะครับเนาะ
ครับครับทั้งกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีนโยบายให้สำนักงานวัฒนธรรมทุกจังหวัดนะฮะได้จัดกิจกรรมโครงการขับเคลื่อนการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในมิติวัฒนธรรมขึ้นนะครับซึ่งจังหวัดพะเยาโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยานั้นก็ได้กำหนดจัดขึ้นในวันพุธที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่แปดโมงครึ่งตอนเช้านะครับเป็นต้นมาเป็นต้นไปนะครับที่อาคารปฏิบัติธรรมวัดศรีคมคำนะฮะ
ครับผมอืม ครับ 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 ครับ
ตำบลเวียงอำเภอเมืองพะเยา โดยมีกลุ่มเป้าหมาย มาร่วมกิจกรรมกันจำนวนสองร้อยกว่าคนนะฮะ
โอ้โหนักอะไรเนาะครับเนาะครับ
ครับประกอบด้วยนักเรียนแกนนำนะครับครูแกนนำจากสถานศึกษาในพื้นที่ทั้งเก้าอำเภอของจังหวัดพะเยานะฮะอำเภอละอย่างน้อยก็สิบสองคนก็ร้อยกว่าคนนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
และในส่วนที่สองก็เป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนหรือนักวิชาการศึกษาจากอบต.เทศบาลต่างๆทั้งเจ็ดสิบสองแห่งนะครับ
ครับ
แล้วก็มีข้าราชการเจ้าที่จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยานะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ได้มาพร้อมเพรียงกันนะครับผมก็ได้เชิญให้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ
ครับ
ในเช้าวันดังกล่าวก็มีพระวิทยากรนะครับทั้งจากมหาจุฬาลงกรณ์นะครับที่วัดศรีคมคำนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีพระวิทยากรจากวัดตั้มม่อนตำบลบ้านตั้มอำเภอเมืองพะเยาก็ได้มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ดังกล่าวนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งที่เฮาบละในเรื่องฮีตเรื่องฮอยเรื่อง
โอ้
วิถีชีวิตวัฒนธรรมนะครับที่ทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นได้มีความร่มเย็นเป็นสุขนะครับทุกวันนี้เรา
ครับ ครับผม
ต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งในด้านเศรษฐกิจในด้านสังคมที่มีอิทธิพลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ
ครับผม
ทั้งในเรื่องเกี่ยวกับวัตถุนิยมเทคโนโลยีสื่ออะไรต่างๆนะครับ
อืม หลากหลายเลยนะครับเนาะ
มันทำให้
อืม
การใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันนั่นก็มีการเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างนักนะฮะ
ครับ
อย่างที่เราหันกันมีการโอ้การจาวิพากษ์วิจารณ์กันตลอดว่าเดี๋ยวนี้เป็นสังคมก้มหน้าอย่างนี้นะครับ
<laughs> ก้มหน้าอืม
คนตื่นเช้ามาก็คว้าโทรศัพท์มือถืออย่างต่างๆเนี่ยนะครับสมาร์ทโฟนเอามาเปิดดูไลน์ดูอันอย่างอ่ะรู้เน็ตดู
<chuckles> ครับผม ครับ เออ
ส่งข่าวอย่างกันอ่ะโดย
ครับอืม
บ่นึกถึงเรื่องอื่นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมาอู้มาจากันนะครับเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นไปอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับ
ครับผม
เป็นยุคแห่งความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมีการพัฒนาด้านคอมพิวเตอร์เครื่องมือสื่อสารการคมนาคมทำให้ข้อมูลข่าวสารนั้นมันแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว
อืม ครับผม
รวมทั้งผู้คนสินค้าบริการต่างๆนั้นก็สามารถถ่ายโอนกันได้ในระยะเวลาอันสั้นระบบต่างๆว่าด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองสิ่งแวดล้อมมีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายและมีอิทธิพลต่อกันและกันกระแส ของระบบทุนนิยมมีความทวีความรุนแรงมากขึ้นสถานการณ์ที่ว่านั้นส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับสิ่งที่ปรากฏก็คือการเปลี่ยนแปลงที่มีอยู่ตลอดเวลาและเป็นไปอย่างรวดเร็วนั้นประกอบกับการที่สังคมไทยในปัจจุบันมีการพัฒนากัน
ครับผม ครับ
ซึ่งแต่เดิมเป็นสังคมเกษตรกรรมก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นสังคมอุตสาหกรรมห้องแต่ขณะเดียวกันก็บางส่วนก็ยังขาดความพร้อมในการเตรียมการนะครับของประชากรที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาทั้งการทิศทางการพัฒนานั้นก็ยังให้ความสำคัญด้านเศรษฐกิจมากกว่าด้านสังคม
อืม ครับ อืมครับ
นะฮะ
ครับผม
อันนี้ก็ทำให้คนนั้นมัวแต่เสาะหากินมัวแต่ที่จะเสาะหาสิ่งที่จะมาสนองบำเรอบำรุงความสุขส่วนตัวทำให้เกิดปัญหาขึ้น
ครับ อืม ครับ
ทั้งในครอบครัวในสังคมเกิดความขัดแย้งกัน
ครับอืม
นะครับ ละอ่อนก็เริ่มจะห่างเหินจากครอบครัวนะฮะบางครอบครัวก็มีปัญหาเรื่องความแตกแยกปัญหาความเสื่อมทางจริยธรรม
ครับ อืม
บางแห่งก็ซ้ำร้ายนักก็ไปก็คือห่างไกลวัดวาอาราม
โอ้โฮครับ
ทางศาสนาขาดที่พึ่งทางใจปัญหาเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรอย่างพวกนี้นะครับ
ครับอืม ครับผม
ปัญหาในวัยรุ่นปัญหาการใช้ความรุนแรงปัญหาการทำร้ายกันระหว่างนักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นปัญหาการเสพสื่อลามกอนาจารปัญหาค่านิยมการบริโภคตลอดจนปัญหายาเสพติด
ครับผมอืม
ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนั้นทำให้เราหันว่าวัฒนธรรมในส่วนที่เป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมก็ดีวิถีชีวิตวัฒนธรรม ก็ดีเนี่ยมันมีการเบี่ยงเบนทางวัฒนธรรมไป
ครับอืม
นะครับทำให้ขาดรากฐานทางวัฒนธรรมที่ดีงามดังนั้นก็ได้จัดให้มีโครงการการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในมิติวัฒนธรรมขึ้นก็เพื่อที่จะรณรงค์ให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายต่างๆนั้นได้ซึมซับแล้วก็นำเอาในเรื่องของวัฒนธรรมเป็นหลักในการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเก่า
อืม ครับ
นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมต่อสังคมและวัฒนธรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วผ่านทางศาสนา
ครับอืม
และวิถีชีวิตความเป็น คนไทยเฮาโดยเฉพาะบ้านเฮาก็เป็นดินแดนล้านนา
ครับ
ที่มีความเป็นมายาวนานนับพันปี
อืม
รวมทั้งเพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันทางสังคมตั้งแต่ครอบครัวชุมชนสังคมไปจนถึงสังคมของประเทศให้เข้มแข็งต่อไปพร้อมกันนั้นก็เพื่อที่จะพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพของเด็กเยาวชนผู้ปกครองประชาชนทั่วไปให้รู้เท่าทันในเรื่องสื่อสารเทคโนโลยีข้อมูลสารสนเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องชีวิตประจำวันนะครับพร้อมกันนั้นก็ต้องการที่จะเสริมสร้างทักษะความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับค่านิยมหลักสิบสองประการเลยนะครับ
ครับ อืม ครับผม ครับ
แล้วก็นำเอาความรู้ในเรื่องมิติทางศาสนาศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยมาสร้างทักษะพัฒนาศักยภาพเพื่อเป็นปัจจัยส่งเสริมหรือที่เรียกว่าวัคซีนในการสร้างครอบครัวให้อบอุ่น
อืมครับ
ให้สังคมเข้มแข็งมีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจสามัคคีนำไปสู่สังคมเป็นสังคมที่น่าอยู่สังคมที่สงบสุขต่อไปนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ได้มีการเอามาดำเนินการกันแล้วก็หวังว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้สังคมบ้านเมืองพะเยาของเรานั้นได้มีความอบอุ่นได้มีความมั่นคงตั้งแต่ครอบครัวตั้งแต่ชุมชนนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้เรา พร้อมที่จะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนเพราะว่าเรามีวิสัยทัศน์ของจังหวัดพะเยาไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าแหล่งผลิตเกษตรปลอดภัย
ครับอืม
สังคมชุมชนเข้มแข็ง
ครับผม
พร้อมเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน
อาเซียนครับ
ดังนั้นในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในมิติวัฒนธรรมดังกล่าวนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับนโยบายของทั้งรัฐบาลกระทรวงวัฒนธรรมก็ดีในส่วนของจังหวัดพะเยาเฮานะครับทุกอย่างนั้น
อืม ครับอืม
สอดคล้องกันนะครับก็ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบคุณมายังทุกท่านทุกกลุ่มนะครับที่ได้ส่งผู้แทนมาร่วมอบรมกันนะครับเพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ไปขยายผลในแต่ละองค์กรแต่ละพื้นที่ต่อไปครับ
สอดคล้องกันครับ ครับ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับที่ได้จัดทำขึ้นในวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ผ่านมานะครับโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยานะครับท่านผู้ว่าก็ได้เอามาเอิ้นนำเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับทราบก็ถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับค่านิยมอย่างต่างๆเหล่านี้เขาต้องมาฟื้นดูนะครับเนาะเพราะว่าคนไทยเฮาบ่เดียวนี้ห่างหายกันไปนักนะครับในเรื่องของความอบอุ่นในครอบในครัวอย่างต่างๆนะครับครับใช่แล้วนะครับท่านผู้ว่าครับกิจกรรมสำคัญต่างๆในพื้นที่จังหวัดพะเยาเขาก็มีนักมีหลายเนาะครับช่วงนี้นะครับ
ครับ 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 ครับ
ใกล้ที่จะถึงเนี่ยวันจันทร์เนี่ยครับ
ครับวันจันทร์นี้จะมีกิจกรรมงานบอกรักที่ม่อนทานตะวันตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะครับท่านนายกวรวิทย์บุญสิริกับทางอำเภอดอกคำใต้จะจัดให้มีงาน
<laughs> ครับ ครับ
เกี่ยวกับการเชิญคู่สมรส
ครับอืม
มา ร่วมกิจกรรมกันบริเวณม่อนทานตะวันซึ่งยังมีดอกทานตะวันที่ยังงดงามอยู่จะเป็นบรรยากาศที่เตรียมไว้สำหรับที่จะได้ใจเป็นพื้นที่ที่จะบอกรักกัน
ครับผม ครับ
ในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์
ครับ ครับ
แต่เนื่องจากวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นั้นมีการจัดงานหลายที่หลายแห่งเพราะฉะนั้นทางอบจ.จังหวัดพะเยาพร้อมกับทางอำเภอดอกคำใต้ก็เลยได้กำหนดเอาเป็นวันที่เก้ากุมภาพันธ์
อ๋อครับเลขงามด้วยเนาะอืม
ซึ่งเป็นวันจันทร์นะครับซึ่งว่าเลขเก้าก็คือเป็นเลขมงคลด้วยนะครับปีที่แล้วก็จัดตรงวันที่สิบสี่พอดีนะฮะ
ครับ ครับผม
ปีแล้วผมก็ได้ไปเป็นประธานในพิธีงานวันดังกล่าวนะเปิดงานให้นะครับปีนี้ก็จะจัดขึ้นในช่วงแปดโมงเช้านะครับที่ม่อนทานตะวันอำเภอดอกคำใต้ก็จะมีคู่สมรสที่สมัครใจเข้ามาร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ
ก็จะมีการจดทะเบียนสมรสมอบทะเบียนสมรสให้มีการมอบสิ่งของรางวัลปีแล้วมีทองมอบอ่ะ
ครับได้ยินข่าวแว่วๆปีนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับเนาะ
มีทองให้ทุกคู่ อันนี้ก็จะได้ก็ลองติดต่อสอบถามจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาก็ดีหรือว่าที่ทางอำเภอดอกคำใต้ดู
<laughs> ครับ ครับ
นะครับก็เชิญชวนกันนะครับเป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับอืม
ของจังหวัดพะเยาตัวนะครับที่ม่อนทานตะวันนั่นก็ได้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายนะครับแล้วก็เป็นที่สร้างความชื่นชมประทับใจแถมส่วนหนึ่งให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ครับ ครับผม ครับผมก็ถือว่า
แต่ งานหนึ่งถัดไปก็จะเป็นเรื่องกิจกรรมที่เราจะเน้นหนักกันในช่วงเวลานี้ในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องป้องกันปัญหาการเผา
ครับผม เผาอืม
การไฟป่าหมอกควันซึ่งก็ได้เริ่มต้นมาหลายแห่งแล้วนะฮะ
ครับผม ครับผม
ในช่วงเวลานี้ก็ทางจังหวัดก็มีคณะกรรมการคณะทำงานที่ดูแลโดยเฉพาะนะฮะ
ครับ ครับ
ผมก็ได้มอบหมายท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านรองนิมิตพรชัยธนวงศ์นะฮะ
ครับ
ได้ได้ช่วยกำกับดูแลเรื่องเรื่องนี้ก็ได้เชิญหน่วยงานที่ข้องเพราะว่าจะเป็นไฟป่าอุทยานทางอำเภอทางอบตเทศบาล
ครับ
ทางสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยหน่วยงานทางทหารแม้กระทั่งหน่วยทหารเพิ่นก็ตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่นะแล้วก็มอบหมายให้หน่วยทหารในพื้นที่จะต้องร่วมสนับสนุน
เฉพาะกิจอืมครับ ครับ
นะครับดูแลเรื่องของการป้องกันการเผาซึ่งในระหว่างเดือนมกราคมตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเมษายนนั้นเป็นห่วงเวลาที่จะต้องดูแลกัน
ครับผมอืม
นะครับตลอดหนึ่งร้อยสามวันแล้วก็กำหนดให้แต่ละจังหวัดในภาคเหนือ แปดเก้า จังหวัดเนี่ยจะต้องกำหนดเวลาหกสิบวันที่จะต้องควบคุมบ่ให้มีการเผาโดยเด็ดขาด
ห้ามเผาเลยเนาะครับเนาะ
ห้ามเผา
ครับผมอืม
จังหวัดพะเยาได้ออกประกาศไปแล้วนะครับ
ครับ
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับเราก็จะเริ่มกันวันนั้นเลยเนาะ
เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่สิบสี่เมษายนวันวันเนานะ
อืม ครับ วันวันเนา อา ครับ
ปีใหม่เมือง
ครับ
ช่วงนี้ห้ามเผานะครับ
ครับ
ห้ามเผาและหลายที่ตอนนี้อย่างบ้านล่องปอพ่อหลวงเข้มแข็งขนาดนะฮะ
โอ้ครับ
พาพี่น้องชาวบ้านหน่วยงานต่างๆขึ้นไปเฝ้าดอยตรวจป่ากันนะครับไปตั้งจุดตรวจแล้วก็ทำแนวกันไฟกันตลอดเวลานะฮะก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณเนอะพ่อหลวงแล้วก็ชื่นชมยินดีเป็นกำลังใจพี่น้องชาวบ้านด้วยนะครับผู้เกี่ยวข้องหลายพื้นที่ก็เริ่มมาดำเนินการกันนะครับแล้วก็อย่างเช่นวันพุธที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีการรณรงค์ไม่เผาป่ารักษาธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์นี่นะครับ
เออ ครับ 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 ครับ
ที่เทศบาลตำบลแม่กาอำเภอเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ก็ขอถือโอกาสนี้บอกกล่าวพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาทุกพื้นที่นะครับได้ได้ช่วยกันดูแลเพื่อให้มีการเผานะครับเฉพาะสิบสี่กุมภาพันธ์ถึงสิบสี่เมษายนนี้ห้ามเด็ดขาดแต่นอกจากนั้นก็อาจจะถ้าจำเป็นก็คือแจ้งพ่อหลวงบ้านกำนันนะฮะทั้งอบตทั้งอำเภอได้รับทราบไปก่อนแล้วก็จะได้กำกับดูแลถ้าจำเป็นนะครับก็จะต้องเตรียมการกันเพื่อให้มีการเผาให้ลุกไหม้ลุกลามเกิดความเสียหาย
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้ดาวเทียมก็เริ่มจับจุดฮอตสปอตค่าความร้อนรายงานมา
อืม ครับ
ของเขานี่ก็เจอ สี่ห้า แห่งแล้ว
อ๋อครับ
นะครับแต่ว่ามันก็ยังบ่รุนแรงแต่ตั้งแต่นี้ไปต้องต้องเน้นย้ำกันนะครับเขามีเวลาถึงวันที่สิบสามเนอะ
ครับผม ครับผม ครับ
ถ้าจะเผาจะได้ก็รีบแจ้งกันก่อนอย่าไปเผาเองแล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหาและแถมเรื่องหนึ่งก็คือวันเสาร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์เนี่ยที่อำเภอดอกคำใต้จะมีการจัดงานวันดอกคำใต้งาม
<chuckles> ครับ ครับผม ครับอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นงานประจำปีของอำเภอดอกคำใต้เพิ่นนะครับ
ครับ
ก็คงจะก่อนที่วันนี้บอกกล่าวแล้วก็เชิญชวนเผื่อท่านใดมีเวลาสนใจก็ลองไปแอวพอกันนะครับส่งเสริมในเรื่องเศรษฐกิจชุมชนสินค้าโอท็อปพืชผักปลอดสารพิษสินค้าราคาถูกกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมทั้งแม่บ้านนักเรียนอย่างต่างๆก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันนะครับเป็นการส่งเสริมความสามัคคีของผู้คนในพื้นที่นะครับเลยได้เกิดความสุขในการอยู่ร่วมกันนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ วันนี้นะครับ รายการผู้ว่าพบประชาชนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังกันนะครับ
มีทำงานหนึ่ง
มีแหมงานหนึ่งนะครับเนาะ
ครับวันที่สิบสี่เช่นเดียวกัน
ครับผม
ในช่วงเช้าเหมือนกันเก้าโมงจะมีพิธีสืบชะตากวาน
อ๋อครับ
กวานพะเยานะฮะโดย
ครับผม
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นท่านนายกรัฐรุธิชัย
ครับ ครับ
นะครับกับ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาอาจารย์บุญส่งเมืองกรุงนะฮะ
บุญส่ง ครับผม
ก็จะจัดบริเวณท่าเรือทุ่งกิ่ว
ครับ
ตำบลบ้านตุ่นอันนี้ก็ขอบอกกล่าวไว้ในโอกาสนี้นะครับร่วมกันรักษาฮีตฮอยรักษาธรรมชาตินะครับ
ครับ ครับผม
ให้มีความยั่งยืนในการที่จะให้รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับที่ดีงามนะครับบ่ทำให้เกิดผลเสียหายในเรื่องมลพิษต่างๆนะครับ
ครับผม ครับ
เรื่องฮีตฮอยต่างๆก็จำเป็นนะฮะที่จะต้องเอามาเป็นสิ่งที่จะมายึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เอาการอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นได้รับประโยชน์ร่วมกันแล้วก็มีความสุขร่วมกันครับ
ครับ ครับผม ครับ ท้ายสุดสุดท้ายครับ ความห่วงใยจากท่านผู้ว่า สัปดาห์นี้มีอย่างที่จะอู้เอิ้นบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังครับเชิญสักหน่อยครับ
ก็คง เป็นเรื่องที่อยากจะขอ ความร่วมมือเชิญชวนได้ให้ความร่วมมือในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของวินัยจราจรซึ่งเจ้าที่ตำรวจเริ่มจะกวดขันกันแล้วนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่
ครับผมอืม ครับ
ของประเทศนะฮะยังหันในโทรทัศน์นะฮะข่าวบ่อยๆรถวิ่งฝ่าไฟแดงจนกันนะฮะ
อืม ครับ
หันตำตาเดี๋ยวนี้กล้อง ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดมันจับได้นะ
ครับผมอืม
ที่จังหวัดพะเยาเราก็เกิดขึ้นหลายครั้งนะครับก็พยายามที่จะต้องระมัดระวังกันออกจากบ้านการขับขี่เพิ่นฮ้องว่ามือถือพวงมาลัยใจถือกฎจราจรอย่างนะครับต้องเคร่งครัดกันหน่อยอย่าไปถือว่ามันเป็นอย่างนะครับ
ใช่ ครับผม ครับ อืม
ต้องถือว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะทุกชีวิตต้องปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับผม วันนี้นะครับ รายการผู้ว่าพบประชาชนนะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านชูชาติกีฬาแปง ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ผมดีเจชาตินะครับ สุชาติเพ็ญงานพร้อมกับท่านผู้ว่าขอนำรายการล่ำลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านและก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ